เอาละครับคุณดูก็สวัสดีครับคุณดูนะอยู่ผมซัมเมอร์นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็เป็นส่วนของกิจกรรมนะครับกัปตันนะครับแล้วก็พี่สาวบูย่านะจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เอาจริงก็คือมันก็คือชุดบูย่าใหม่นั่นเองครับคุณดู สุ่ม ID กล้ามทองนะครับราคา49 บาท ไม่มีเกลือจริงไหมพร้อมปล่อยแล้วนะครับสุ่มได้เลยนะครับได้กล้ามทองชายนะครับน้องๆเข้ามาดูกันเลยครับ มีกล้ามทองจริงด้วยนะครับคุ้มมากนะครับ รอเติมของนะครับแล้วก็รีบเข้ามาสุ่มกันเลยนะครับเว็บนูเกอร์โซนนะครับผมนะรับบริการเติมเพชรนะครับผ่าน UID นะครับมีรหัส Free Fire ขายนะครับคุณดูนะงบน้อยหลักร้อยนะครับผมนะเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเว็บนูเกอร์โซนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอ้ยท่านี้ก็เท่นะเหมือนท่านี้เคยมาแล้วต้องกลับมาแน่นอน ไอวอลก็กินทรัพยากรเครื่องอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมารอดูท่ากันกันไม่ใช่ท่าดิชุดนะครับอุ้ย เอาจริงนะชุดบูย่าเท่จัดเลย เฮ้ยชุดผู้หญิงก็เท่นะ กางเกงเท่ดี <coughs> ก็มาดูกันว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับมา สุ่มกันเลยครับคนดู เดี๋ยวผมขอปิดเสียงสักแป๊บนึงนะ โอเคผมไปปิดเสียงเกมมาละพอดีแบบสุ่มรอบนึงแม่งเสียงขึ้นรอบนึงอะไรแบบนี้ รู้สึกมันแปลกๆมา สุ่มกัน3รอบแล้วนะคนดู4รอบที่4ครับมา ออกไหม อุ้ย88แล้วผมว่าน่าจะหมดไม่เยอะนะไอชุดเนี่ย ผมมีอยู่ 10,000 เพชรนะคนดูว่าจะหมดเท่าไหร่อ่ะ ผมว่าแบบ2ชุดอ่ะ ชุดหนึ่งเท่าไหร่วะชุด199ชุด149นะครับโอ้ยได้อยู่นะก็ประมาณสัก348หรือ349ใช่ป่ะ ประมาณ348โทเค็น แต่ก็เดี๋ยวครบแล้วก็แลกเลยดีกว่า ผมกลัวมันจะออกเพิ่มไหมเดี๋ยวขอแลกในส่วนของชุดผู้หญิงก่อนแล้วกันนะคนดูโอเคแล้วก็เปิดไปเลย โอเค มาต่อไปเราจะชุดผู้ชายนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมเดี๋ยวกดปิดก่อน ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ 1,100 นะครับ 1,100 เพชรนะครับ ปึ๊บออกไหมจะออกไหม มา ปึ๊บ ออกไหมเราดูกันปึ๊บ จะออกเปล่า ปึ๊บ จะออกเปล่าปึ๊บฟุยได้คาตานะมา โอ้ได้มา180ละอึ๊บ200แล้วคนดู <coughs> ขออนุญาตแลกชุดเลยแล้วกันนะ ก็หมดไม่เยอะนะคนดูชุดนี้ก็ถือว่าเท่พอสมควร เดี๋ยวผมใส่โชว์เลยดีกว่าไป อันนี้อะไรอ่ะโอเค เว้ยนี่อะไรอ่ะ ปืนอะไรไม่รู้อะลูกซองอันนี้เป็น ท่านี้น่าจะนานแล้วมั้งผมว่า save เพชรดีกว่าตอนนี้เหลือ799แล้วเอาไว้ สุ่มกิจกรรมถัดไปดีกว่าโอ้ยคุณดูดูดิคือชุดมันจะประมาณนี้นะคนดูนะแล้วก็จะมีออร่านะครับขึ้นมาแบบตรงแข้งตรงขานะแต่ออร่านี้เป็นของรองเท้าหรือเปล่า <coughs> ขอโหลดชุดนิดนึง โหลดชุดสักครู่นะครับ อุ้ยจะเหมือนออร่าอ๋อรองเท้าก็มีออร่านะคนดูนะ โอ้ยนี่ถ้าใส่รองเท้าแตะก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยเสื้อก็เท่นะทรงผมก็ งั้นๆนะ ทรงผมก็งั้นๆนะใส่หมวกเล็บดีกว่า ใส่ผ้าปิดปากอุ้ยดี ใส่มาของตาไฟแล้วแต่เลยตาสายฟ้าตาดำอุ้ยเท่จัด ขอใส่ตาดำแล้วกัน ในส่วนของเสื้อกางเกงอุ้ย ผมว่าเสื้อมันก็เท่นะแต่รู้สึกใส่กับผ้าปิดปากแล้วคอมันดำๆกันไม่รู้ ต้องใส่อะไรอ่ะแบบชุดนักแข่งหรือเปล่า ต้องใส่แบบหน้ากากหรือเปล่าอุ้ยใส่หน้ากากก็เท่ไปอีกแบบนะคนดูแต่ผมว่าใส่อันนี้ดีละ เสื้อก็เท่พอสมควรนะคนดูนะ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นกล้ามตรงกล้ามทองก็ได้นะเนี่ยมันก็เข้านะคนดูเนี่ยแต่งชุดสไตล์ไปเนี่ย โคตรตึงอ่ะ เนี่ย อันนี้คือชุดผู้ชายนะคนดูนะ ก็ได้ประมาณนี้กางเกงผมว่า เอ้าร้อยทั้งร้อยอ่ะส่วนมากคนดูซื้อเพราะอะไรอ่ะ ไม่กางเกงก็เสื้อถ้าเสื้อก็จะแบบเป็นตัวแรๆนิดนึงเนาะ กางเกงนี้ก็ดีนะเหมือนกางเกงวอร์มดิ เดี๋ยวเราจะไปลองดูตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับ ว่าเสื้อมันจะประมาณไหนเดี๋ยวขอโหลดก่อนแล้วกัน ไม่ได้โหลดทีนี้ เรื่องกางเกงมันสีอะไรวะอ๋อสีนี้ไง มาเดี๋ยวใส่โชว์ก่อนสเต็ปปุ๊บนี่เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะคนดู ก็จะคล้ายๆกับตัวผู้ชายนะครับมีออร่าทั้งเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงในส่วนรองเท้าเหมือนของผู้หญิงจาก ในส่วนของกางเกงนะเพราะว่ามันหุ้มข้อนะคนดูมันก็เลยไม่มีในส่วนของอะไรนะออร่าในส่วนของรองเท้านะครับก็จะประมาณนี้ใส่กับน้องหมีก็ดูชิลดีนะ เดี๋ยวผมลองใส่กับน้องหมีแล้วกันหรือใส่กับน้องโพนี่โพนี่ไหนวะ จริงรองเท้าก็มีหลายตัวแหละ ใส่น้องโพนี่ก็ดูดูเท่ดีแบบ แต่เอาตีนหมีแล้วกันน่าจะมีคนขวัญใจน้องตีนหมีนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเสื้อนี่ก็โอ้ยใส่ได้หลายตัวนะคนดูนะโอ้เท่ๆนะนั่นน่ะแต่เสียดายมันกินกางเกงนิดหนึ่งอะรู้สึกมันใส่แล้วกินนะ เดี๋ยวผมลองหาเป็นกล้ามทองแล้วกันเนาะ พวกกล้ามทองว่าโอ้ยพวกนี้ก็ดีนะดูเท่ดี เดี๋ยวขอหากล้ามทองกล้ามทองอยู่ไหนวะ กล้ามทองโอเคกล้ามทองเจอละขอโหลดปั๊บ โอเคมาละกล้ามทองอันนี้ก็จะเป็น เสื้อเขาเรียกนะ อาเจนะครับทรงซอนะครับนี่นะครับกล้ามทองกล้ามฟ้าก็เท่ไปคนละแบบนะคนดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวแล้วกัน หัวก็เปลี่ยนก่อนแป๊บนึงอึ๊บกดเข้าไป ปึ๊บก็จะได้ประมาณนี้เฮ้ยก่อนนี้ผมใส่หัวอะไรวะลืม นั่นจะเป็นหัวจันทา หัวจันทาแบบ หัวจันทานี่ก็จะประมาณนี้เลยคนดูก็จะได้เท่ๆแบบนี้เลยเนี่ย แต่รองเท้ามันไม่ค่อยเท่นะแต่มันก็สวยอยู่นะสวยไปคนละแบบอะคนดูเนาะ ก็จะประมาณนี้เราคนดูสำหรับชุดที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกัปตันนะครับและพี่สาวบูย่านะคนดูนะแก๊งบูย่านะเป็นอันนี้เป็นชุดบูย่าใหม่เหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาเขียนว่ามันเป็นชุดบูย่าเหรอ ก็ไม่น่าใช่บูย่ามันต้องอัพเวลได้นะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเฮ้ยผมรออันนี้กลับมาเนี่ยเมื่อไรกลับมาเนี่ยชุดบูย่าเดย์เนี่ยปี 2021เนี่ยโอ้ผ่านมา3 ปีแล้วเนี่ยโอ้จบแล้ว เอานะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็ต้องขอจบไว้เพียงนี้นะครับใครชอบลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ กด sub ด้วยนะครับ กด sub กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ see you again ครับผม